นี่ขั้นตอนการใส่บักกอกเจ้า ใส่บักกอกไปปั่นตวย ยังค้างบะเขือส้มอยู่เจ้า อุ๊ย ค้างบะเขือส้ม ค้างฮ้า ฮ้าเจียวไว้แล้วเจ้า แต่ก็ต้องเอามาปั่นหื้อมันเข้ากั๋น <laughs> กิ๋นอาหารอร่อย ต้องใจเย็นๆ กิ๋นอาหารอร่อย ต้องทำเอง <laughs> หอมแล้วเจ้า นี่ยังบ่ได้ใส่ฮ้าเตื้อนะ หอมแล้ว <laughs> เขือส้มแหม อู้ อ่ะ ค้างบะเขือส้มเจ้า